สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกางเกงขายาวเอวยางยืดจากผ้าถุงกันอีกนะคะ เอวยางยืดขอบในตัวไร้ตะเข็บข้างค่ะ ติดกระเป๋าด้านข้างสองข้างนะคะ ตัดเย็บแบบง่ายๆเลยค่ะ ผ้าถุงของเราขนาดสองเมตรนะคะ หรือถ้าผู้ชมไม่มีผ้าถุงก็สามารถใช้ผ้าคอตตอนทั่วไป หน้ากว้าง สี่สิบห้า นิ้วจำนวน สอง เมตรค่ะ เราจะตัดแบ่งผ้าถุงออกเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ชิ้นนี้เราจะไว้ทำกระเป๋าค่ะ ชิ้นใหญ่นี้จะคือตัวกางเกงของเรานะคะ ป้าเจนจะกลับด้านวาดมาค่ะ ความกว้างของผ้าก็คือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความยาวคือ สี่สิบสอง นิ้วค่ะ ผ้าของเราจะต้องวางประกบกันก่อนตัดนะคะ วัดจากขอบบนลงมา สิบสี่ นิ้วสองข้างเท่าๆกันเลยค่ะ วัดลงมา สิบสี่ นิ้วเท่าๆกันแล้วก็ขีดเส้นเลยค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นวาดเป้านะคะ ความลึกของเป้าค่ะ มุมขวานี้จะวัดเข้ามาข้างละสี่นิ้วนะคะ วัดจากมุมฉากขึ้นไปสี่นิ้วแล้วก็โค้งเป็นเป้าด้านหลังค่ะ คือฝั่งนี้จะเป็นเป้าด้านหลังนะคะ ซ้ายมือจะวัดเข้ามาสองนิ้วครึ่งค่ะ ขีดเส้นตั้งฉาก วัดจากเส้นตั้งฉากขึ้นไปสองนิ้วครึ่งแล้วก็โค้งเป็นเป้าด้านหน้าเลยค่ะ เป้าด้านหน้านี้จะลดลงมาอีกหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ขีดเส้นเฉียงไปหามุมเป้าด้านหลังค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นชิ้นงานด้านหน้านะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นชิ้นงานด้านหลังค่ะ ตรงส่วนนี้ก็คือปลายขากางเกงนะคะ เราจะพับปลายขากางเกงขึ้นไปนิ้วครึ่งค่ะ นี่ค่ะวัดนิ้วครึ่งแล้วก็พับขึ้นไปเท่าๆกันนะคะ เราจะพับปลายขากางเกงก่อนที่จะตัดค่ะ วัดลดปลายขากางเกงเข้ามาข้างละสามนิ้วครึ่งค่ะ จะขีดเส้นเฉียงไปเลยอย่างนี้นะคะ ดูตามมือเลยนะคะ ชิ้นส่วนนี้ก็คือชิ้นส่วนกระเป๋ากางเกงนะคะ ตัดกว้างแปดนิ้วยาวสิบนิ้วค่ะ ใช้จำนวนสองชิ้นค่ะ เราจะแปะกระเป๋าด้านข้างกางเกงสองข้างนะคะ ยางยืดตัดความยาวยี่สิบห้านิ้วค่ะ กระเป๋ากางเกงป้าเจนก็จะนำไปรีดนะคะ ก็คือจะพับลงมาครึ่งนิ้ว แล้วก็พับลงมาอีกหนึ่งนิ้วค่ะ แล้วเราก็จะรีดนะคะ ด้านข้างขอบริมขอบกระเป๋ากางเกงนี้ก็จะพับเข้าไปครึ่งนิ้วเท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะนำไปเย็บขอบปากกระเป๋าด้านบนเลยนะคะ อันนี้ป้าเจนเย็บมาแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาแปะติดกับตัวกางเกงนะคะ เราจะพับแบ่งครึ่งกระเป๋าไว้ก่อนค่ะตัวกางเกงของเราก็เราก็จะพับครึ่งมานะคะ เราจะได้แปะกระเป๋าแบบวิธีแบบง่ายๆเลยค่ะ พับครึ่งมาแล้วก็วัดจากขอบบนลงมาเจ็ดนิ้วค่ะ ขีดมาร์กไว้นะคะ นี่ค่ะ มาร์กนี้ก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีค่ะ แล้วเราก็จะเอากึ่งกลางของกระเป๋าเรามาวางให้ตรงกันนะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดไว้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำไปเย็บนะคะจะนำไปเย็บรอบนี้เลยค่ะ เย็บกระเป๋าสองข้างเสร็จแล้วเราก็จะเย็บเป้ากางเกงหน้าหลังเลยค่ะ เราจะนำไปเย็บกันเลยนะคะเย็บกระเป๋ากางเกงโดยรอบเลยค่ะ เนื่องจากว่าเรารีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ได้เย็บได้ง่ายขึ้นค่ะ กางเกงของเราไร้ตะเข็บข้างค่ะ อีกชิ้นหนึ่งป้าเจนก็แปะกระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะนำสองชิ้นมาประกบกันเพื่อที่ว่าจะเย็บเป้ากางเกงด้านหน้าด้านหลังนะคะ เย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ ก็คือวางผ้าด้านผิดประกบกันนะคะ แล้วเราก็จะเย็บด้านที่ถูกไปเลยค่ะ เย็บห่างริมเข้ามาประมาณ สามสี่ มิลนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเล็มริมที่ลุ่ยออกเลยค่ะ จะกลับเย็บด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ เก็บเข้าถ้ำนี้ก็เพื่อว่าจะกันริมลุ่ยนะคะ ก็คือจะห่อริมกางเกงของเราไว้ ห่อริมผ้าของเราไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าจะกันริมลุ่ยนะคะ ถ้าผู้ชมมีจากโพ้งก็สามารถเย็บตะเข็บธรรมดาแล้วก็โพ้งไปเลยได้ค่ะ กันริมลุ่ยได้ตามปกติเลยนะคะ เป้ากางเกงของเราก็เย็บเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ ป้าเจนเย็บให้ชมข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งป้าเจนเย็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราพลิกมาด้านนอกเราก็จะได้ตะเข็บแบบธรรมดานี่แหละค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บขากางเกงด้านในเข้าด้วยกันนะคะ ขากางเกงด้านในนี้เราก็จะเย็บตะเข็บเข้าถ้ำเช่นเดียวกันค่ะ กางเกงของเราจะไม่มีตะเข็บข้างนะคะ กางเกงเอวยางยืดนี้ป้าเจนจะเผื่อรวมไว้สี่นิ้วเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้สวมใส่สบายค่ะ เพราะว่าเป็นกางเกงทรงหลวมเอวยางยืดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บปลายขากางเกงค่ะ ปลายขากางเกงเราจะเผื่อเย็บไว้นิ้วครึ่งนะคะ เราจะพับเข้าไปครึ่งนิ้วแล้วก็พับลงไปอีกหนึ่งนิ้วค่ะ แล้วเราก็จะเย็บโดยรอบเลยค่ะ ดูตามมือป้าเจนไปเลยนะคะ ปลายขากางเกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บขอบกางเกงกันเลยค่ะ ขอบเอวกางเกงนะคะ พับครึ่งเซนติเมตรแล้วก็เย็บโดยรอบกันลุ่ยไว้ก่อนค่ะ เราเย็บริมกันลุ่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพับขอบกางเกงของเราลงไปนิ้วครึ่งค่ะ ก็คือจะพับขอบกางเกงให้ใหญ่กว่ายางยืดของเราประมาณห้ามิลหรือครึ่งเซนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้สอดยางยืดเข้าไปได้ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะป้าเจนก็จะพับให้กว้างกว่ายางยืดของเราครึ่งเซนประมาณครึ่งเซนค่ะ ยางยืดที่ป้าเจนใช้นี้ก็คือขนาดกว้างหนึ่งนิ้วกับอีกหนึ่งกระเบียดค่ะ ก็จะพับโดยรอบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เย็บได้ง่ายๆนะคะ เย็บเว้นช่องไว้ใส่ยางยืดนะคะ เย็บโดยรอบเลยค่ะ ขนาดของยางยืดนี้ผู้ชมสามารถที่จะใช้ขนาดเล็กกว่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ พอดีป้าเจนจะสั่งยางยืดทาง Lazada นะคะ ก็เลยจะคือจะสั่งมาเป็นม้วนใหญ่เลยนะคะ ม้วนใหญ่นี้ก็ประมาณเกือบสามสิบเมตรค่ะ ในราคาบวกค่าส่งก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาท จะตกราคาเมตรหนึ่งก็ประมาณห้าบาทนะคะ ก็คือใช้คุ้มเลยค่ะ ป้าเจนสั่งขนาดใหญ่มาเพื่อที่ว่าจะเย็บเป็นยางยืดเอวกางเกงให้ลูกชายนะคะ ก็เลยจะใช้ขนาดใหญ่นี้ตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราเย็บรอบแล้วนะคะ เราจะเว้นช่องไว้เพื่อที่ว่าเราจะใส่ยางยืดนะคะ เราก็จะใช้เข็มกลัดเป็นตัวช่วยค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะกลัดเข็มหมุดไว้นะคะ เราก็จะสอดยางยืดเข้าไปเลยค่ะ ดึงยางยืดทะลุออกมาอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะต่อยางยืดของเราให้เป็นวงกลมค่ะ เย็บปิดช่องที่เว้นไว้ใส่ยางยืดนะคะ ดึงเฉลี่ยยางยืดของเราให้เท่าๆกันค่ะ เย็บทับกลางยางยืดนะคะ เพื่อที่ว่าจะกันยางยืดของเราพลิกไปพลิกมาค่ะ นี่ค่ะ เราจะดึงให้ตึงๆอย่างนี้เลยนะคะ ดูตามมือป้าเจนเลยนะคะ เวลาเราจะดึงผ้าเราจะปักเข็มลงก่อนนะคะ ปักเข็มไว้แล้วเราก็จะดึงผ้าดึงหน้าดึงหลังนะคะ ให้เรียบเสมอกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเย็บไปเลย ระหว่างที่เราเย็บเราจะดึงช่วยเล็กน้อยนะคะ ดึงงานไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่ว่าจะเย็บได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ดูตามมือป้าเจนไปเลยนะคะ เราจะเย็บโดยรอบค่ะ กางเกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ